สวัสดีค่ะ วันนี้มาตลาดนะคะ มาจากงานขาวดำแล้วก็มาแวะตลาดนะคะ มาดูผลไม้นะคะ ผลไม้ ผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือมะม่วงสุกของโปรดของเนี่ยนะคะ อันนั้นก็ส้มโอนะคะ ส้มโอ ลูกละ 25 บาท ลูกใหญ่ก็ 50 บาทนะ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ อันนี้สละ โอ้ โลละ 70 บาทนะ ดิฉันไม่ชอบนะ มาใหม่นะคะ เมื่อคืนนี้มาไม่มีอะไรเลยนะ เมื่อคืนนี้ มะขามน่าอร่อยนะ ลูกโตโต มะขามแม่ค้าหวานหรือเปรี้ยวจ๊ะ อะโวคาโด อาริกาโน วันนี้นะคะ มาถ่ายภาพ ผลไม้นะคะ ผลไม้สวยงามนะคะ สีสันสดใสมากเลยค่ะ